มวยคู่เอกแง่แง่แง่เอาละครับมวยคู่เอกครับ
จังหวะนี้ ฝ่ายดำเอาไงครับ ฝ่ายดำล็อกคอฝ่ายเหลืองครับ
เอออย่ามายุ่ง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 กับคอกู
ฝ่ายเหลืองเอาคืนครับกัดมือเต็มๆครับ ฝ่ายเหลืองเอาไงครับ ใส่แล้วครับจังหวะนี้วางเชิงเย็บเย็บครับ มองกรรมการแล้วหันไปหาคู่ต่อสู้ครับ ส่งสายตาว่ามึงไปนะมึงไปนะไม่ไปกัดนะ ตีคอกันแล้วครับตอนมานี้
ห้ามออก ห้ามออกนอกเวทีเด้อห้ามออกนอกเวที
ออกนอกเวทีไม่ได้นะครับ
ตีกันนะห้ามออกนอกเวที
ไปจังหวะนี้
ตอนนี้ดำจะเย็บแล้วครับดำเย็บเย็บซ้ายเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ฝ่ายแดงโดนตีเขาอย่างแรงนะครับเมื่อกี้
ฝ่ายแดงสับคอครับ
อะไรวะเออติดศอกแตกแล้วครับติดศอกแตกแล้วถึกศอกแตกแล้ว ถึกศอกแตกแล้วถึกศอกแตกแล้ว อ๋อ
บอก
แตกแล้วแตกแล้วดำแตกแล้ว
อเล็กเบาไหม
ดำแตกแล้วดำแตกแล้ว
ตัวสีเหลืองน่ะตัวสีดำ
จังหวะนี้ ฝ่ายสีดำคิ้วแตกแล้วครับ
เอาลูกถีบ
สับแล้วครับ
ถีบไม่ทันนะครับถีบไม่ทันถีบ
ตีหัวครับ
ถีบไม่ทัน
เอาไง
มาอยากกันว่ามึงจับกูหรือเปล่ามา
สีแดงสับเขาแล้วครับ
ตู้
สีแดงไปแล้วครับ เอาแล้วครับ สีแดงตกใจผู้ชมนะครับ
สีดำก็ไม่เคยกลัวนะครับ มา
ไม่เคยกลัวแต่
สีดำเชิงดีครับมาเชิงดีครับสีดำครับเชิงดี
สีแดงกัดคอครับกัดคอสะบัด
มันหนักครับมันหนักมันหนักครับ
สีแดงกัดหูอย่างเชี่ยวชาญ
มุมดำมันหนักครับมุมดำมันหนัก มุมแดงนอนไม่นอนกิ้งแล้วครับมุมแดงมุมดำมุมดำขยำแล้วมุมดำขยำแล้วมุมดำขยำขยำขยำแล้วมุมดำอ่ะ
สี
ดำขยำแล้วดำขยำแล้ว
ใส่หัวแล้วครับ
ดำขยำแล้ว
ใส่หัวแล้วครับ
เอาดำเย็บเย็บถีบออกมา
สีดำ
ถีบสำคัญถีบออกมา
สีดำ
เอาโหแดงโดดกระแทกเข่าเลยครับโดดเข่าลอยอย่างจังเลยแยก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 ออกสนามตกสนามเข้ามาไหมเอาไหมเอาไหมยกที่สองยกที่สองชก
สองวัน
เอ้า
ก่อนครับแล้วค่อยชก
มาเลยมาเลยมาเลยเอ้ย
คอครับข้าม
มึงเอากูเลยเออเอาละดำก็ไม่กลัวครับดำนอนเล่นเชิงแล้วครับดำเล่นเชิงแล้วครับ จะเย็บแล้วครับ จะเย็บแล้ว
ครับ
จะเย็บแล้วจะเย็บแล้วเอาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงลงเวทีนะครับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงลงเวทีพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงอย่าขึ้นเวทีครับพี่เลี้ยงอย่าขึ้นเวที
สีดำ
เริ่มไปแล้วต่อพี่เลี้ยงถอยถอยพี่เลี้ยงถอยเอ้ยไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเออ
ออกออก
ตกเวทีตกเวทีเอาไหมเอาไหมเอาไหมตกเวทีตกเวทีเอาไหมเอาแม่งเอ้ย
ครับ
เอาเริ่มชก เนี่ยอย่าฮ้อง ไม่มีฮ้อง
สีแดงมองสายตาก่อนครับ มองสายตา
ไม่กลัวแล้วครับ อย่างเชียงกันครับ อย่างเชียงกันดูก่อนครับ วัดใจกันก่อนนะครับ
สีดำดูเชิงอยู่ครับ
มา
สีแดง
ดำตบหัวก่อนครับ เย็บไป สีแดงหมดลายครับ สีแดงหมดลาย ไม่กล้าสู้ครับ
สีแดงเราต้อง
อ้าว ดำทำไมออกนอกเวทีอะ แพ้ฟาวล์นะ แพ้ฟาวล์ แพ้ฟาวล์ เข้ามา เข้ามา เข้ามาในเวทีเลย เข้ามาในเวที เข้ามา มา
สีแดงมองอยู่ครับ
เริ่มไหม
สีแดงวางเชิงครับ
แดงเย็บ